ใช่ไหมอย่างเงี้ย
นิ่งดับจะสตาร์ทใหม่อีกแล้ว เบื่อเลยอ่ะ
ดูมันโปรแกรมมันไม่ค่อยดี จริงๆนะถ้าพี่อยากได้รุ่นใหม่นะพี่ซื้อกล่องกับซื้อ MAP sensor มาก็จบแล้ว
อ๋อ
มันจะตอบสนองไวแล้วสายใช้ชุดเดิมหมด เดียวกันหมดเลย
ใช่ครับ แมสเซนเซอร์
แต่ถ้ามันยังใช้ได้ก็เปลี่ยนแค่ MAP sensor ก็พอละจูนลำบากหน่อย
กล่องคือกล่องตัวนี้เหรออาจารย์
ครับกล่องตัวนี้
ตัวกี่ตังค์ก็ไม่รู้
3,000 กว่า 4,000
อ๋อ
แต่ไม่คุ้มหรอก เพราะถ้าซื้อ MAP sensor กับซื้อกล่องใหม่นะถ้าตกไปประมาณ 7,000 นะ เปลี่ยนยี่ห้อดีกว่าเล่นของ AG ได้มาครบชุดเลย
อ๋อ7,000ได้ AG เลยฮะ
ครับ ได้มาหมดเลยทั้งหม้อต้มใหม่ <laughs> หัวฉีดใหม่เพียงแค่มาต่อสายไฟใหม่เท่านั้นเอง
สบายเลย หัวฉีดด้วย
สนใจหรือเปล่า เพิ่งวางเครื่องมาหมด
สนใจอยู่อาจารย์
40,000 จะให้เปลี่ยนชุดหัวฉีด โอ้ย AG เนียนเลยแหละจะบอกให้
นะฮะ
คือไม่ต้องใช้น้ำมันสตาร์ทก็ได้
นี่ตัวนี้ของเวอร์ซูสใช่ไหมอาจารย์
ของเบอร์ซูด ประมาณ 7,500 ท่ออีกประมาณ 500-600 ประมาณ 8,000
8,000
มาบัตรกรีต่อสายปุ๊บ
แล้วขอใกล้ๆปิดคอร์สปิดเลยดีกว่า
ก็ เนี่ยยุให้ทำนะเนี่ยช่วงนี้กำลังว่างอยู่
อ๋อ
แต่วันพฤหัสกับวันศุกร์ผมไปอบรมแล้วพรุ่งนี้ผมก็ไม่อยู่เราน่าจะมากันอาทิตย์หน้าเลยนะหลังจากวันนี้ไป
อ๋อ
พรุ่งนี้ก็มาอยู่ใช่ไหมครับ
ครับ
เริ่มพรุ่งนี้
อันนี้ก็ต้องใช้ตัวนี้ไปก่อนจานเดี๋ยวค่อย
ลองความลองสภาพ
ใช้มิกเซอร์ไม่ได้เหรออาจารย์ตัวเนี้ย
ฮะ
มิกเซอร์อะไรเนี่ย
อุ้ยติดหัวฉีดแล้วจะถอนไปทำมิกเซอร์ทำไมสู้ใช้หัวฉีดเน่าๆดีกว่ายังจะดีกว่ามิกเซอร์เลย
เออ ผมว่าผมมันมิกเซอร์นะผมชอบปรับ
แล้ว
อุ้ยอย่าไปทำเลย
ชอบ
มันเสียรถด้วยไง
อ๋อมันเสียแล้วนะครับอาจารย์
เสียรถ พวกวงพวกวาล์วมันจะไปเร็ว
นี่จะนิ่งอย่างงี้ฮะสั่นนิ่งนิ่งนิ่งอย่างเงี้ย
อ๋อ
ถ้ามันไม่ดีมันดับเลยนะ
ฮะ
ถ้าสั่นแบบนี้
มันดับตั้งแต่
ออกมาแล้วใช่ไหม
ออกมาแล้วเนี่ย
มันไอ แรง มันออกตัวดีกว่าเมื่อก่อนไหมพี่
นิ่มเลยอ่ะ
นิ่มเลยเหรอ
นิ่มเลยอ่ะ
อ๋อ ไอ้นี่ เข้าท่าเลย
นี่เดี๋ยวต้องไปเปลี่ยนลูกยางเพลาอีกนะเนี่ย
ผมจะบอกโอ้ป๋าอยากดีหรือเปล่าป๋า
คือไอเราก็ยังไม่รู้เลยนะเนี่ยว่า
เปลี่ยนเป็นนั่นเลยเป็นหัวฉีดไปเลย
รถอยู่บ้านน่ะใช้
โอชีเอจี
ยี่ห้ออะไรอยู่
อ๋อ
เพราะว่าน้องรถน้องเหมือนกัน
อ๋อ
ไปบอกพาไปซื้อถึงร้านเลยร้านอยู่ตรงไหน ชัดเจนเลย
น้องผมก็ดีนะอาจารย์ ผมบอกอะไรไปมันก็ไม่ค่อยเชื่อหรอกไปเชื่อคนอื่นมากกว่าคนนอกเชื่อคนนอกมากกว่าคนใน
เป็นอย่างนี้แหละครับ
อ่ะ
เป็นอย่างนี้
เป็นอย่าง
ธรรมดา
หลาย
นี้แหละครับ
อ่ะ
คนนะพี่เป็น
ธรรมดา
ทุกครอบครัว
ทุกครอบ <laughs> ไม่เชื่อพวกเดียวกัน
ใช่ใช่ไม่ชอบ
เชียร์แทบตายไม่เชื่อพอคนนอกเชียร์ปุ๊บเอา
ลูกผมไม่มาเห็นไหมนะ เนี่ยลูกผมไม่มาดูเลยนะเนี่ย
เสีย
ทำไมอ่ะ
เอ้ยนี่มันไม่ดีนะเนี่ยรถอะไรเงี้ย
ขัดแย้งกันเรื่องเครื่อง
เวลา
ทำไมอ่ะ
เขาจะเอาตัว G
โอ้ย
ตัว G ไงมันแรงม้าจะต้อง200 240ตัวนี้140
โอ้
จะเอาตัวนู้น เพิ่มตังค์อีก5,000โดนเลย ทะเลาะกันเรื่องเครื่องอยู่เลยนะ
มันไม่ตอบสนองแล้ว ถ้ามันอืดเดี๋ยวจะเพิ่ม แต่ถ้ามันแบบนี้มันประหยัดก็โอเคอะ แต่ถ้ามันอืดมากก็ไม่ไหวอะ
ผมก็วิ่งนะเนี่ยตอนแรกมัน
แต่ผมสังเกตเห็นมันอืดนะ
เออเหรอฮะ
<laughs> แล้วแต่ใจคนขับอะ
สะอึกสะอึก
อ๋อใช่ใช่
ต้องเทียบก่อนหน้ากับหลังทำเลย ดูให้
ตอนก่อนหน้านี้นะคือมันเดินเบาดับ
อ๋อเดี๋ยวมาดับ
ใช่
ส่วนปื๊ดปาร์ตมันก็ปื๊ดปาร์ตนั่นแหละ
อืม
ไปหรอ
ลดลงมาเยอะขนาดนี้ก็ต้องประหยัดแก๊สขึ้นอีกใช่ไหมอาจารย์
ครับ
มันจะไม่วิ่งเท่าไหร่
ครับผม
อืมใช่
เนี่ยมันสั่นตึ๊ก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 นิ่งๆมันไม่นิ่งเนี่ย
ยังครับ ท่านนัดผมวันที่2ใช่ไหมครับ นั่นแหละเพราะพรุ่งนี้ผมก็ไปซื้อทัน ครับ นึกว่าท่านจะเปลี่ยนกำหนดการ อ๋อผมไม่ซีเรียสเรื่องของหรอกเพราะผมไปซื้อได้ตลอดเวลาเพราะช่วงนี้ผมเด็กจบหมดแล้วครับ <laughs> เด็กจบหมดแล้วผมไปได้ตลอดเลยครับ อะไรฮะ มีครับพักค่ำก็มี ครับ ครับผมได้ครับได้ครับ ครับ เขาจะเอา รถมาเปลี่ยนท่อแก๊สเปลี่ยนกรองแก๊สแล้วก็เช็ควาล์ว ถ้าอยาก แต่พวกเราทำงานเนาะ วีออส ถ้าอยากทำ คือเขาใช้มาผมติดแก๊สไปประมาณ 50,000 กิโล 40,000 กว่ากิโล
อือฮึ
คือ ถึงระยะดูแลก็คือ เปลี่ยนกรองเปลี่ยนนั่นแล้วก็จะวัดดูวาล์วว่าเปลี่ยนจากสเปคเดิมไปเท่าไหร่ มันจะได้เป็นข้อมูลได้
มันไม่มีทางวิ่งยาวๆนี้อาจารย์เนี่ย
นะ ไม่มีอ่ะ
ก็ออกไปพระรามสองอะยาวโอ้ยติดอยู่เหมือนกันช่วงนี้
อ๋อแล้วครับ ติด5 โมงเย็น6 โมงคนเลิก
ยาก
อืมคนเลิกงาน
ครับ
เดี๋ยวมันต้องไปทางนี้
ไปทางซ้ายดิ
ไปทางนี้แล้วเลียบทางด่วนไปทางนู้น
อ่า
เนาะ
ครับ
บ้านพี่มาเส้นนี้เหรอ
เนี่ยผมกลับบ้านเส้นนี้แหละ
ผมมารู้ด้านนี้มา
อ่า แล้วอ๋อซอยนี้เหรอ
ครับ วิ่งใต้ทางด่วนแล้วล้อเข้ามาพี่
ผ่านวัดทองโพไอ้วัดอะไรนะ วัดโพธิ์ทองปะ
วัดโพธิ์ทอง
วัดโพธิ์ทอง
วัดทุ่งโพธิ์ทอง
เขาเรียกใช่ไม่จำไม่รู้ชื่อเลยพี่
วัดโพ เมื่อก่อนชื่อวัดทุ่งเปลี่ยนเป็นวัดโพธิ์ทอง
อ๋อ อืม
ก็เลยเป็นวัดทุ่งโพธิ์ทอง บูชาครุฑไงไอ้
รวมกันแล้ว อ่า
ใช่ไหม
ใช่ครับ
แถวนั้นน่ะพี่
ใช่
คนรู้จักพี่หมดแหละเรียกพี่จะได้ทุกคน
อืม
เรียกปั๊บขึ้นฟรีตอนลงเสียตังค์
ถ้าเหยียบไปแล้วมันได้ยินเสียงกรองอย่างเงี้ยแสดงว่ามันอืดนิดนึง มันขาดแก๊สอีกนิดเดียว
อ๋อ เนี่ย
แสดงว่าเรา
เนี่ย
ต้องเพิ่มเป็น750
แรงดันใช่ไหมครับ
ไม่เพิ่มเวลา 0.7 5
อืม
0.75อ๋อไอตอนเดิมๆมัน 0.885
อ๋อเสียงกลองนี่เสียงกลองเนี่ยผมนึกว่าเสียงท่อพักแล้ว
ครับ
เสียงกลอง
อ้าวแฮงซะเลย ออกเข้าใหม่ดีกว่า เมื่อวานไปอบรมไวริ่งสายไฟ โอ้ยอาจารย์แกก็คุยแต่เรื่องเดิมๆวนกันไปวนกันมาอยู่อย่างนั้นน่ะ โอ้ย
จานนี่ถ้าเกิดจะเรียนเดินสายไฟทั้งคันเนี่ยทำไงเนี่ย
ไม่มีใครสอนอ่ะ
ผมฟัง ผมเห็นคนนั้นโอ้เนี่ยเดินค่าเดินไฟเนี่ย3,000เข้าไปแล้วอ่ะ
ไป
ครึ่งวันแป๊บเดียวได้15 3 ชั่วโมงได้ตังค์แล้ว3,000
นี่มัวแต่ลีลาเรื่องข้อมูลนี่แหละ คือข้อมูลน่ะเยอะมาก ข้อมูลน่ะเยอะ
ไฟเร่งสายไฟนี่เกี่ยวกับระบบไฟเลย
ต้องเกี่ยวกับข้อมูล
จะไปไหนเนี่ย
อ๋อเกี่ยวกับ
ขวา
ต้องเกี่ยวกับข้อมูล
โอ้โห120,000คันนี้
ปิกอัพอ่ะ
รถเก๋งครับ
ฮอนด้า
โอ้ย
ซีวิกป่ะ
ซีวิกตาโตครับ
รถเก๋งไม่
ตาโต
อยากได้อะ
<laughs> ไม่อยากได้ มีเยอะแล้ว
มีเยอะแล้ว
อยากได้คูเป้
อาจารย์ลูกศิษย์อาจารย์ไม่ขายคันมิซูแชมป์เหรอครับ
อ๋อ ติดต่อมันยังไม่ได้มาจอดทิ้งไว้โอ้โห อันนี้เขาซื้อมา50,000นะ
อืม
แต่
ซื้อเป็น
รถเก๋ง
ว่าเรียนกับอาจารย์เนี่ยครบหมดเลยอยู่ในนั้นน่ะ
เดี๋ยวจะพาพวกพี่เช็คเบรกทำเบรกแต่ไม่สอนนะแต่บอก
อ่า
ถ้าสอนไม่ได้เดี๋ยวอาจารย์หวังตักคอมเมนต์อีก แต่จะบอกว่าเป็นยังไงเลยอ่ะ
ใช่ใช่
เดี๋ยวเอารถตัวเองมาทำ <laughs> พอทำรถตัวเองเสร็จพวกพี่มีรถอะไรลุยเช็คเฉยๆเช็คเฉยๆ
เออ
อีซูผมก็มีอาการอาจารย์เวลาเลี้ยวหักศอกอะถอยหักศอกมันดังป๊ก
อะไร
ใต้ท้องอะ
ดังโป๊กเลย
ลูกหมากมันลั่นไง
เหมือนไอ้ตัวไอ้ question bar ดังมาจากทาง question bar มากกว่า เพราะมันดังอยู่ใต้เบาะนั่งอะ รอบนึงอะผมเลี้ยวปั๊บ
torsion bar ใช่ไหม
ครับ มันดังก็
เดี๋ยวต้องเอาขึ้นลิฟต์ดูเหล็กกันโคลงไงเผื่อยางเผื่ออะไรมันนั่น ถ้าเกี่ยวกับการลั่นนะ
ครับ
แล้วก็ torsion bar ด้วยแหละ แต่ torsion bar ไม่น่าจะมีเสียงตรงนั้น
เพราะว่าบ้านผมนี่มันเป็นสูตรเข้าบ้านเลยรถเก๋งหันหน้าเข้ารถหลังไอ้รถกระบะนี่ถอยหลัง
มันลดได้ทีละ 0.25
อ๋อ
คือมันบังคับเลยอะรถกระบะต้องถอยหลังตั้งแต่ปากซอยเข้ามา พื้นที่บังคับ
แต่ที่แน่ๆนะพี่ต้องเสียเงินซื้อ
ถอยหลัง
MAP sensor แล้วล่ะ
มันตัวเท่าไหร่ครับตัวเมื่อกี้
1,200หรือ1,400ไม่รู้มันแพงจะตาย ตัว Versys จุดอ่อนมันเลยนะ MAP sensor ชอบเสีย
อืม
แต่ AG ไม่เคยเจอนะยี่ห้ออื่นก็ไม่เคยเจอนะ
เฮ้ยแต่ของพี่มันไม่น่าเสีย5 ปีเองไม่ใช่เหรออาจารย์
ฮะ
ปีมันโดนความร้อนนะ มันโดนความร้อนกี่ดึงสายไฟไอ้สายท่อยังไม่ออกเลยเนี่ย
นานนะพี่นะพี่
5 ปีนี่โคตรคุ้มแล้วนะ
นานแล้วนะ
ใช้มาตั้ง 5ปีแล้ว
ต้องขับไปทำงานทุกวันหรือเปล่า
ทุกวันอาจารย์
เออ
เลยที่ให้เอามาเอาให้ลูกขับมันก็ได้พวกนี้ผมก็ใช้คันนู้นอีกคันหนึ่ง
ตัวไหน
ตัวเบนซ์นั่นแหละหมอไปทำงานเดี๋ยวคันนี้ให้ลูกขับมา
เบนซ์ติดแก๊สป่ะครับ
ป๋าทำอะไรครับเนี่ย
เนี่ย
ต้องไปซื้อ MAP sensor ที่ Versys ไง
อ๋อ ผมไม่ว่าง
พอดีผมจะซื้อกรองแก๊สด้วยซื้อท่อแก๊สด้วย
ป๋าขับเบนซ์ไปทำงานเลยเหรอพวกเนี้ย
จะให้ผมไปซื้อไหมให้ไหม
ก็ดีนะ
ผมซื้อที่
เออซื้อมาดิ
ตรงเนี้ยไอ้จอมทองเนี่ย
ราคาเท่ากับ Versys ไหมหรือถูกกว่าหรือแพงกว่า
ก็เขารับติดตั้งทั้งของเวอร์ซูสด้วยโอ้ทั้งทุกยี่ห้อเลยอ่ะ
เขาติดตั้งด้วยใช่ไหม
ใช่
ถ้าติดตั้งด้วยกลัวมันแพง เพราะราคา
อ๋อ
เอาลองถามดูนะราคากรองน่ะมัน320 บาท
ศูนย์หลักมันอยู่ตรงไหนนะครับอาจารย์ครับ
บางบอนห้า
รถอะไรอยู่ บางบอนห้างนู่นโอ้โ
กระบอกพึกษ์ป่ะครับ
มันไกลไง
หไกล
เสร็จแล้วถ้าพี่ผ่านพี่ถามนะ
ครับ
ผมอยากได้ กรองแก๊สที่หม้อต้มกับกรองแก๊สหัวฉีด แล้วก็
พัน
ฮะ อะไรนะ
โดนไปอะไรกองละเอียด
ใช่
980
อุ้ย
800 800
ไปซื้อ